หนูอยากให้น้องๆมาเล่นกล่องจุ่มเบบี้ทีทุกวีกับหนู น้องคนนี้บอกว่าอยากให้เจ้าหนูเดซี่แกะกล่องจุ่มเบบี้ที V1 แล้วก็ V2 V3 V4 V5 เข้าไปดูน้องกันดีกว่าว่าน้องได้ติดตามหรือเปล่าหุ้ยน้องคนนี้น่ารักมากเลย ติดตามช่องเจ้าหนูเดซี่ตัวจี๊ดด้วย คุณพ่อเจ้าขาคุณพ่อเจ้าขาดูสิน้องคนนี้คอมเมนต์ว่าอยากให้เจ้าหนูเดซี่อะแกะกล่องจุ่มเบบี้ทีทุกวีเลย
อุ้ยเลยเหรอครับน้องคนนี้ก็อยากเห็นเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่น้องคนนี้เขาอยากเห็น
มีคนเดียวเองอ่ะแล้วน้องคนอื่นอ่ะเขาอยากเห็นหรือเปล่าหืมเพราะมันต้องใช้หลายวีเลยอะครับ
นั่นสิ น้องๆทุกคนค่ะน้องๆทุกคนที่ดูคลิปพี่อยู่ อยากเห็นพี่แกะกล่องจุ่มเบบี้ทีทุกวีไหมอ่ะอยากมาเล่นกับพี่ไหมอ่ะจะมีน้องๆคนไหนอยากเล่นกับพี่บ้างไหมนะถ้าน้องๆอยากเล่นกับเจ้าหนูเดซี่จุ่มเบบี้ทีทุกวีกับเจ้าหนูเด